สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับผมวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับอ่ะห่างหายไปหนึ่งอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์เศษๆนะครับหลังจากคลิปล่าสุดนะฮะที่เราปั้นอินุยาชาแม็กกันไปนะครับก็ได้ลองของใหม่กันนะครับ เอ่อทีแรกเอ่อผมกะจะใช้แท้งสามนะแต่ไปไปมาๆผมลองใช้ไปสักพักหนึ่งดูผมรู้สึกว่า แท้งสามมันไม่ใช่เรื่องว่ะ มันมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำเลยเพื่อคุณรู้ใช่ไหมว่าการที่เรามี ranger สายแท้งมากเกินไปอ่ะก็จะเท่ากับว่าจะมี ranger ที่มีระยะโจมตีใกล้ แบบแบบใกล้อ่ะเยอะ ถ้าถ้าสามคนเนี่ยก็เท่ากับว่า เขาจะต้องวิ่งจากหน้าป้อมอ่ะไปจนถึงสุดตรงนู้นถึงถึงจะออก skill ใช่ปะแล้วถ้าเรามีแท้งเยอะเกินไปอ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะมีพวกที่ออก skill ตั้งแต่หน้าป้อมเยอะเกินไปอ่ะเราแพ้นะ แบบพวกที่เอ่อจ่าย skill จากระยะไกลอ่ะเราแพ้ได้เลยนะเพราะว่า เอ่อตัวแท้งเราจะวิ่งไม่ทัน แบบแบบแค่วิ่งออกมาโดนโดนเขา splash ใส่คือตายแล้ว ทำอะไรไม่ได้นะผมเพราะงั้น เราจะ limit ตัวแท้งแค่สองแต่ผมก็ยังไม่อยากถอดอินุออกตอนนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยปั้นมาเดี๋ยวเราลองใช้สักเดือนหนึ่งดูก่อนนะครับ เพราะงั้นช่วงนี้ผมจะลองทำการทดลองนะจะเป็น prototype ทีมใหม่แต่ผมผมจะเริ่มจัดระเบียบทีมใหม่แล้วเพื่อ รอหาไม้ใหม่นะฮะ ที่จะเอามาใช้ในทีมเราได้นะผมต้องการให้มันมี damage น้ำไฟแล้วก็ไม้ครบสามธาตุนะไอแสงมืดช่างมันเพราะว่าแสงมืดมันสี่ละครบแล้วนะครับ อ่ะก็เอ่อไปไปมามาท้ายสุดผมก็ คิดว่าเอ๊ะถ้าเราเล่นอมตะสองจะรอดไหมวะแบบแค่ดูยางกับ กับเจสสิก้าผมก็เลยลองตัดสินใจถอดเอเลนดู นะฮะวันนี้เราจะไม่ใช้เอเลนแล้วผมก็จะใช้แค่อินุยาชากับนัตสึนะครับผมแล้วก็ เอ่อเอา ไอเซลลี่ปืน shotgun นะมาเป็นหนูลงยานะยังไม่คิดจะปั้นจริงนะผมแค่เปลี่ยนเกียร์เอามาใส่เฉยๆนะครับแค่เอามาทดลองทำเป็น prototype เฉยๆนะครับว่าเอ่อมันเล่นอย่างนี้ได้ไหมนะครับคือถ้าถ้ามันเล่นอย่างนี้ได้แล้วเดือนหน้ามันมีว่องไวไหม ได้นะเราก็จะจะใช้นะผมเอาใช้แทน shotgun นะครับ shotgun ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นด้วยอ่ะคือคนใช้เยอะหลีกเพชรแต่ผมคิดว่าน่าต้องมีตัวที่ดีกว่า shotgun นะครับแล้วผมก็ยังเสียดายอยู่ว่าไอเดือน Fairy Tail เราไม่ได้เอลซ่าถ้าได้เอลซ่าผมปั้นไม้ตั้งนานแล้วนะ คือเอามาใช้ combo กันอะใช้ combo นะสึกก็จะมีพลังโจมตีคู่ใช่ปะเออ มันก็จะดีของมันนะครับอ่ะส่วนตัวอื่นก็โอเคก็ยังใช้ปกตินะครับการที่มีมูลเยลลี่มาก็ใช้แทนไปได้ นะครับอ่ะ แต่ผมลอง <coughs> ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ก็ ผลก็ดูน่าพึงพอใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอ่อใช้คุณดูทีแล้วกันนะครับคือมันเสี่ยงไงเพราะว่าปกติอ่ะผมใช้อมตะสามตลอดใช่ป่ะเพื่อเผื่อเน้น แต่ทีเนี้ยถ้าผมจะใช้ เอ่อ shotgun อ่ะผมใช้เอเลนไม่ได้ เพราะผมคิดว่าเราต้องมีตัวเน้น damage เข้ามานะ ไม่อย่างนั้นคือเราจะไม่มี damage นะ shotgun ก็จะแบบทำ ทำ damage จะจัดไม่ได้ นะครับ ก็เลยต้องถอยเอเลนออกเอาอินุชะมาเป็น มาเป็นแท้งหลักคู่นัสึแทนนะ เขาเรียกว่าหน้าเป้า นะภาษาฟุตบอลนะเพราะจากประสบการณ์เกือบครึ่งปีนะครึ่งปีที่ผมเล่นเป็นทีมสายยื้อนะ มันจะเป็นทีมที่แบบว่ามีป่วน ก็คือเป็นเป็นแท้งป่วนยื้อ นะครับผมแต่มันจะไม่มี damage ไง จนกระทั่งพอเริ่มได้นักสื่อเข้ามาผมรู้สึกว่า เอ comp เนี่ยอาจจะไม่ work เอ comp เกมยื้อเพราะว่า เอ่อในช่วงเนี้ย collabo ส่วนใหญ่เริ่มมีตัวเจาะมามากขึ้น นะตัวตัวเจาะดีมากผมกลัวว่าจะถ้ายื้อน่าจะไม่ไหวนะ ถ้ายื้อเราตายแน่ๆผมเลยต้องเริ่มปรับ comp ใหม่ละ shotgun ก็เป็นแค่ตัว ทดลองนะ หนูลงยา นะครับผม หนูลงยาอ๋อแล้วก็ พิเศษสุดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูจนจบนะผมจะ เอ่อเปิดการตีเจ็ดดาวโชว์นะครับผม นะของ ไอ ดี สาม ที่ผม ผมยอมทุ่มไปเจ็ดร้อยนะ <laughs> ถ้ามันยังกล้าออกปากกาอีกด้ามเนี่ยผมจะลองกินลั่นบ้านเลย ผมผมผมแบบแบบสุดแล้ว <laughs> สุดจะทนกับการที่มันให้ปากกามาทีมกูต้องการอย่างอื่นบ้างนะที่ไม่ใช่แบบแบบของเวทอะได้โปรดเถอะพระเจ้าหยุดให้ปากกาฉันสักทีแต่จริงๆอะถ้า ถ้าเราได้จอเข้มามันก็ work นะ เราก็ใช้เป็นแท้งคนเดียวได้นะครับ แล้วก็ถอดเอาเอาจอเข้ใส่แทนอินุมันก็ work เหมือนกัน นะผมคิดว่า work นะเออเราต้องการเอ่อ damage สามธาตุ ให้มัน balance กันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสักวันมันจะมีวันที่ผมต้องถอดดูยางออกไหม ผมยังไม่เห็น <laughs> ผมยังไม่เห็นวันที่ต้องถอดเลย คือใจแบบ ใจหนึ่งนะก็อยากว่าอยากถอดอยากถอดดูยางใจหนึ่งก็บอกไม่ได้ ถ้าถอดยางจะใครจะมาซับวะเนี่ย มันถอดไม่ได้ ดูยางมีอมตะด้วยถอดไม่ได้ นะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะถอดนะครับ คือถ้า shotgun ผมทำ max อ่ะมันจะจะดีกว่านี้แต่ว่าผมอย่าง ผมจะเก็บกบรอไว้ก่อน ผมขอเถอะนะเดือนหน้าน่ะ มีว่องไวไม้ดีๆสักตัวนะขอเถอะอารมณ์เหมือนเอลซ่า โคตรเสียดายเลยเดือนนั้นไม่ได้ เสียดายมาก สองพันหนึ่งแม่งตลบหลังฉันอีกเอ้ยแล้วผมบอกก่อนเลยนะไอทีมที่ผมจัดตอนนี้ผมไม่ใส่ไอทีมป้องกันนะ <laughs> เผื่อเผื่อเผื่อคนมาดูคลิปแล้วมันมามามาแอบมาตีทีหลังผมบอกเลยผมผมไม่จัดแน่ <laughs> ไม่ให้ test ด้วย นะ อันนี้มันเป็นการ test ของผมเองนะเออผมลองตั้งแต่เมื่อวานละไอไอทีมเนี้ยคอมคอมแต่ผมก็รู้สึกว่าโอเคนะนะครับมัน ก็ดีผมไม่ตีตัวบิน max นะอันตรายมาก ตัวบิน max เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในเกมแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งเอ็ดเวิร์ดบิน max ผมสู้ไม่ได้ <laughs> ขนาดชนะธาตุนะแต่รู้สึกว่าเหมือนข้างบนเขาอ่ะมันหลบหลีกเยอะเกินตีไม่ได้ แบบโคตรเจ็บปวดเลย แล้วมันก็จะจะกำชับผมว่าให้ให้ปั้นหมาลูก max อีก ก็จะเปลืองกบอีกยี่สิบตัวปั้นหมาลูกไฟ max อีก แล้วใจผมก็ต้องบอกว่ารอก่อนรอก่อนใจเย็นๆไอตัวการบินมันเป็นมันเป็น option ที่สามที่สี่ นะไม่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 เป็นไร นะครับ ก็คือถ้าข้างล่างเราชนะได้มันก็คงไม่มีปัญหาถูกป่ะมันก็ มันก็ต้องระแวงแค่ข้างบนอย่างเดียว แล้วก็ต้องใช้ item ให้ถูกเวลาด้วยนะครับ โหมาลายไม่ต้องกดเทมแล้ว ไอ้จริงๆผมบอกนะไอ้ จอเคเอลิสอะไอ้ comp จอเคเอลิสอะมัน มีโหดๆไม่กี่ทีมนะที่ผมรู้สึกเดี๋ยวผม มันมีไม่ไม่กี่ทีม <coughs> ไอ เดี๋ยวนะของคนนี้ไม่มีอันนี้ใช่ป่ะคนนี้ไม่มี reset ถ้ามี reset อะโหดกว่านี้ นะพวก comp ที่มี reset จอเคอะแล้วก็เอลิสอะผมเห็นหลายทีมบางทีมนะบางทีมโหดมาก comp นี้โหดจัดนะ แต่บางทีมถ้าเราเอ่อโต้กลับได้ อู้ อู้ผมอยากลองของอ่ะ ผมอยากลองของเอลลี่ว่ะเขาปั้นเอลลี่ max มาเฮ้ยผมผมอยากเห็นอยากเห็น ผมอยากเห็นด้วยเอาเอาผมเอาไปเป็นอันนั่นเอาไปเป็นเอ่อ เขาเรียกนะ ผมผมต้องการเอ่อดูเอลลี่ร่าง hyper พอดีนะครับ ดูเป็น prototype เฉยๆนะ โอ้ทนายทนาย I love you man โอ้โห โอเค นะ อ่ะใช้ได้นี่หว่า เออแล้วผมผมก็ต้องระวังข้างหลังด้วยนะระวังเอ่อตัวบินด้วยนะ โชคดีที่ว่าตัวบินเป็น โอ้โห แต่ถ้าให้อัดป้อมอยู่อย่างนี้ผมเกรงว่าโอ้รอดปะวะ รอดปะวะรอดปะวะ แต่แอลลี่ไหนเนี่ยผมยังไม่เห็นแอลลี่เลยอ๋อชิต กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน แต่ผมไม่กดทอร์นาโดผมผมลอง test ตัวเองเลย โหแอลลี่ก็ยืนไกลนะ แอลลี่ยืนไกลอยู่ อ่าแอลลี่ยืนไกลแล้วไงอะ โอเคข้างหลังยังกันได้นะใช้ได้ใช้ได้ โอเคน่าจบแล้ว ข้างล่างยื้อได้ก็น่าโอเคจบโอเค ต้องยอมกดอมตะไปเพราะผมระแวงผมระแวงว่าเมื่อกี้ฟรีแล้วเดี๋ยวตัวบินนั่นคือคือผมจะไม่กล้าไงเพราะว่าไอ้หมากลุกยังไม่แม็กด้วย นะครับ โอเคก็ขึ้นไปสองแล้วนะครับ อันนี้อะไรแอนนี่แอนอันยาเลดี้แอนนะ <laughs> โอเคโอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทดลองทีมใหม่นะครับก็คิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับ เอ่อรูปแบบทีมใหม่ของผมก็คอมเมนต์มากันได้นะครับผมก็เดี๋ยวเอาไป เก็บไอ้ part ก่อนนะครับก็ในที่สุดนะเราก็ part เวลสามสิบแล้วนะครับผม แต่จะได้ กด Ranger Pass ไหมเดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอา ห้าตัวกบดำก่อน โอเค ยังไงก็อยากเก็บอะเพราะว่าไอ้กบชมพูเพราะว่าเดือนหนึ่งไงถ้าเดือนหนึ่งเราเติมอะเราได้กบดำสองตัวแล้วก็เราจะได้จากห้องทดลองอีกนะครับ พักหลังนี่ผมรู้สึกว่าไอ้ห้องทดลองไอ้ดีหลักผมผมเจอแต่กบดำเพียบเลย หลายรอบแล้วเนี่ยได้อีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้วโอ้ยกบดำฟรีวันละตัวผมผมแบบโอ้ดีมากเลย หรือถ้าหนึ่งอาทิตย์แบบ ประมาณนะถ้ามันเจ็ดรอบแบบผมก็ได้เจ็ดตัวแล้ว นะแล้วยิ่งเนี่ยยิ่งไอไอตารางไอแร่กลางเนี่ยมาบ่อยๆเนี่ยกบดำผมชอบมากเลยไม่เป็นไรอะคือแร่ฟ้าเราเหลือเฟือนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับอ่ะก็เดี๋ยวก่อนจบนะเดี๋ยวเราจะไปกดการันตี ไอ ดี สาม นะครับผมมาดูกันว่าจะได้อะไรนะโอเคครับคุณผู้ชมครับพร้อมไหมยังอะสำหรับ การกด <laughs> เกียร์เจ็ดดาวการันตีนะครับ ตอนที่ผมบอกผมตื่นเต้นมากเลยนะ ก็นะหนึ่งจากสิบเก้า หนึ่งต่อสิบเก้า มีเลโอนาร์ดเก้าอัน <laughs> เก้าต่อสิบเก้าเป็นเลโอนาร์ด จะร้องไห้นะ โอเค เอาละนะครับทุกคนต้องมาช่วยกันอวยพรนะ ให้ผมอย่าได้ปากกาอีกด้ามนะให้ปากกาอีกด้ามนี่ผมลงไปนอนกับพื้นเลย นะครับโอเคผมเปิดนี่ก่อน ขีปอาวุธ อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน อืมเกลือจริงเกลือสิ้นดีมันจะค้อนใช้ได้เดี๋ยว นะ <coughs> โอเคครับ มา โอ้ย อ่ะคุณผู้ชมนับพร้อมกันนะสาม สอง หนึ่ง เอ้ย โอ้โห อีกแล้วเหรอ ช่องท้ายอีกแล้วเหรอ ช่องท้ายอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ มึงเอาอีกแล้วเหรอ ไอ้ปอบ โอ้โหไม่ต่างอะไรเลยเฮีย เก้ากูจะได้เก้าจากสิบเก้า แล้วกูก็จะช่องท้ายตลอด แม่งสามรอบติดที่ช่องท้ายเร็วนานเนี่ย แล้วมัน มันหาว่ามันมันมันใช้ได้ไหมมันได้แต่ว่ามันไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่านี้หรอ <laughs> ดวงคนเรามันจะแย่ขนาดนี้เลยนะแบบว่าสามรอบได้แต่ช่องท้ายเร็วนาดก็อย่างอื่นจะไม่ได้ใช่ไหมไอไอไอช่องหน้าช่องกลางอ่ะไม่มีใช่ไหมมีแต่ช่องท้ายเนี่ยแล้วก็เป็นเป็นแต่ช่องท้ายเร็วนาดเนี่ยดู เนี่ยปากกาสามด้ามเนี่ยเอามาทำหาสวรรค์วิมานอะไรฮะ เย็ด เย็ดแค่ ผมไม่อยากหยาบ โห ความหวังเนี่ย เอ้ยความหวังกลับเป็นสิ้นหวังอีกแล้วชีวิตฉัน ให้อะไรมาก็ไม่รู้แต่ละอย่างโอ้ส้นตีนจริงเกม แค่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแลกกับเอ่อ แลกกับเรดาร์หนึ่ง โคตรปอบเลย แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยมันมันก็ไม่ใช่ปากกา อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ปากกาถูกไหม เฮ้ย เดือด อย่างน้อยๆ ถ้าเทาจะจะให้ใคร ผมให้ใครดี อ่า จะให้ใครดีวะ มันก็ต้องเป็นเอ่อ มันต้องเป็นซากุระใช่ปะใช่มันยังก็ต้องเป็นซากุระ yeah แม่นยำ อืมผมไม่สงสัยว่าเราจะมีแม่นยำไปเพื่ออะไรวะ โอเค อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ ไอช่องหลังนี้มันมันมีไอ้นี่ปะมันมีตีกายปะ โอเคเราข้ามผิดมันกลับไปก่อน เราก็ต้องมาดูค่าอ่ามีตีกาย มีตีกายเอ่อระยะโจมตี ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ยังไงก็ต้องลดแร่ <laughs> มันไม่มีทางเลือกปะยังไงก็ต้องลดแร่ เย็บเป็ก เย็บเป็กเลย โอ้พระเจ้า มันจะมีใครดวงซวยกับผมไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเอ่อไอการตีแปดปีเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ได้เร็วหนาดิเชื่อดิ หนึ่งในสิบเก้าฉันก็จะได้เร็วหนาอีกอีกรอบหนึ่ง ปอบ แล้วฉันก็ได้ช่องท้ายด้วยฉันจะได้ปากกาอีกด้ามหนึ่งโอ้โหร้อง ร้องเชี่ยเลยนะ เก้าร้อยสิบสอง ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเราเราต้องหาแล้วเราต้องหาไอ้ แม่งเอ้ยไอ้ช่องหน้าคาถาก็ไม่ได้ใส่ด้วย ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เปิดด้วย ไม่บี้เปิดเอาไปทุ่มไอดีหลักหมดละพันแปดก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ถือว่า <laughs> ก็ยังดวงซวยอยู่ดีนะครับที่เราไม่ได้ ช่องหน้านะคือผมหวังช่องหน้ามากนะไอการตีรอบเนี้ย คือหวังช่องหน้าอะไรก็ได้อะไรก็ได้สักอันหนึ่งเป็นถ้าเร็วหนาช่องหน้าผมยังรับได้ ผมยังรับได้ไม่มีปัญหาแล้วให้แต่ช่องท้ายเนี่ยโคตร <laughs> มันมันเอาอะไรกับช่องท้ายครับอ่ะประมาณนี้กันนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับที่เราชมนะตอนนี้ก็ ก็ต้อง สู้ต่อ นะครับ เฮ้ยแล้วถามว่าผมจะกล้าไหมผมยังจะกล้าไปเติมการตีไหมเนี่ยมันให้อย่างนี้อีกแล้วเนี่ยสี่รอบติดเนี่ย ผมจะผมจะกล้าไหมเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วถ้ามีโอกาสนะครับก็นะก่อนจบนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดซับนะครับเป็นใจให้ผมต่อไปด้วยครับจะก้าวสู่สองหมื่นซับด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยว นะไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม